สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมยังอยู่ที่อุทยานปางสีดานะครับ วันนี้เราอยู่ที่นี่เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของจีนครับ ว่าจีนก็คือเป็นทั้งคู่แข่งและก็เป็นพันธมิตร ของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะครับ วันนี้เรามาดูนะครับว่าจีนนั้นได้มีการส่งออก เรื่องของการลงทุนก็คือเอาคนจีนครับ ไปอยู่ในต่างประเทศ แล้วคนจีนนั้นก็ขยายตัวมาลงทุน นะครับในเชิงหนึ่งครับถือว่าเป็นพันธมิตรกัน เป็นคู่ค้ากันช่วยกัน นะครับที่ทำให้เศรษฐกิจในภูมิภาคนั้นมีการพัฒนา ถือว่าจีนนั้นเป็นเอ่อเรียกว่าคู่ค้า เป็นทั้งถือว่าเป็น partner และที่สำคัญที่สุดก็คือว่าการส่งออกครับหลังจากที่จีนได้มาร่วมลงทุนกันในภูมิภาคนี้แล้วเนี่ยก็เอาสินค้าที่ตัวเองผลิตในนี้ส่งกลับบ้านไปอันนั้นก็คือช่วยทำให้เศรษฐกิจของในภูมิภาคนี้ที่ส่งออกนั้นเติบโตครับ อย่างน้อยก็คือประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวที่ส่งสินค้ากลับไปในประเทศจีนอันนั้นก็ถือว่าเป็นพันธมิตรครับในขณะเดียวกันเป็นคู่แข่งครับ เพราะว่าประเทศจีนนั้นทุกท่านคงจะเห็นนะครับว่า ประเทศจีนนั้นส่งสินค้าอะไรก็ได้ถ้าเป็นสินค้าชนิดเดียวกันที่คนในอาเซียนผลิตตรงนั้นจีนก็จะกลายเป็นคู่แข่งทันที เช่นยกตัวอย่างทุกท่านเห็นไหมครับว่า เราไม่สามารถที่จะผลิตไม้ตียุงได้ราคา เก้าสิบเก้า บาท เห็นไหมครับเราผลิตไม่ได้แต่จีนสามารถผลิตในประเทศจีนแล้วก็ขายมาในอาเซียน หรือสินค้าไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่ประเทศในประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนผลิต แล้วขายไปในต่างประเทศ จีนล้วนแต่เป็นคู่แข่งทั้งสิ้นโดยเฉพาะเรื่องเครื่องไฟฟ้าโดยเฉพาะเรื่องของจักรยานยนต์นะครับ ในอนาคตผมเชื่อเหลือเกินว่าเกี่ยวกับอุตสาหกรรมรถยนต์นั้นก็เช่นเดียวกันครับ ประเทศจีนจะกลายเป็นประเทศส่งออก รถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกทีเดียวเพราะว่าประเทศจีนตอนนี้กลายเป็นผู้ผลิตรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกไปแล้ว ฉะนั้น ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนชาวอาเซียนต้องมองจีนให้เป็นครับ ถ้าเกิดว่าเรามองจีนอย่างถูกต้องแล้วพยายามชวนจีนมาเป็นพันธมิตรกับเรา ร่วมลงมือกับเรา ร่วมงานกับเรา ไม่ว่าจะเป็นอุทยานแห่งชาติที่นี่ก็แล้วแต่นะครับว่าเราเป็นพันธมิตรกับจีน ชวนชาวจีนมาเที่ยว ชวนชาวจีนมาพัฒนานะครับ อันนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี อย่าไปแข่งกับจีนครับ มีอะไรร่วมมือกับจีน ผมคิดว่าเราจะประสบความสำเร็จ และก็เราก็จะเป็นเพื่อนกับจีนได้อย่างแน่นอนครับ วันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมรายการมองโลกแบบวิกรม ที่อุทยานปางสีดา เพราะอาเซียนคือเรื่องของเราและประชาคมอาเซียนเป็นสิ่งที่คนไทยต้องรู้กันทุกคนครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ